โอเค ได้
เมื่อกี้พี่แอนนาพูดไหนๆก็พูดถึงพี่ณวัฒน์แล้วแฟนนางงามหลายคนก็สงสัยว่าคือณตอนนี้พี่แอนนาจะไม่เอา
ค่ะ
MUT เลยว่างั้น
จะพูดอย่างนั้นก็ได้
ดีๆนะแม่
เราไม่ใช่ว่าเราไม่เอา MUT แต่เราเลือกทำธุรกิจกับมิสแกรนด์ แล้วเราก็บอกตรงว่าเราไม่เคยเจอ คือมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลอ่ะเขาส่งตั๋วมาให้ส่งบัตรมาให้ดูแล้วก็ take care ดูแลเราดีเราก็มาเปรียบเทียบกับหลายๆปีที่ผ่านมาที่เราไปดูตอนอีกเวทีหนึ่งเราก็เลยมองว่าเฮ้ยเขาใจกับเราอ่ะเราก็เลยรู้สึก happy แล้วมาระยะหลังตอนที่เราจ้างพรีเซนเตอร์อย่างน้องอิงฟ้าชาลอตอ่ะน้องทำงานเต็มที่มากเราก็เลยรู้สึกว่าหรือเราควรจะมาทางนี้ดีก็ใช้เวลาสักระยะหนึ่งจนล่าสุดก็มีคนถามว่าเลือกข้างหรอ ใช่
พี่แอนนา
เราเลือกข้างแล้ว
พี่แอนนาขานี้เลยเป็นเหตุผลเลยไหมที่แบบว่าทำให้พี่แอนนาเนี่ยไม่คิดที่จะกลับมา return ในการแบบเขาเรียกว่า recap นางงามกับป้าจี้แล้ว
MUT เราทำไว้สุดแล้วเราทำไว้ถึงที่สุดแล้วกับคำว่าพูดได้ไหมพี่จี้และกรรมการอึ้ง นะคะและพุดเดิ้ลก็ช็อกแล้วหัวเราะ เราว่าเราสำหรับ MUT เราว่าเราทำไว้เต็มที่แล้วถ้าเราคิดว่าเราทำอะไรไปสุดแล้วเราก็จง อย่าไปลบตัวเองอ่ะก็ไปใน way ใหม่
แล้ว พี่นะคะแล้วอย่างที่เราประกาศนะตรงนี้ค่ะหลังจากเนี้ยมันจะมีทัวร์มีกระแสอะไรด้านลบอะไรกับเราเราจะทำยังไงครับ
คือเราต้องพูดนี้นะว่าเราขอบคุณแฟนๆ MUT ทุกคน เราไม่ได้ลบตัวเองออกความทรงจำที่ดีมันอยู่ตรงนั้นอยู่ตลอดไปแต่วันนี้เราแค่เปิดบทบาทหน้าที่ใหม่กับเวทีที่เราเลือกใหม่ว่าเราอยากไปเราอยากเดินเราอยากร่วมงานกับ Miss Grand Miss Grand International และ Miss Grand Thailand ดังนั้นวันนี้เราแค่เลือกถ้าใครจะไม่ชอบเราเพราะเรื่องนี้เราไม่ว่าเพราะคิดง่ายๆเลยนะถ้าคุณทำงานอยู่บริษัทบริษัทหนึ่งแล้วคุณลาออก แล้วไปอีกอยู่อีกบริษัทหนึ่งแล้วคนไม่ชอบคุณ คุณทำอะไรไม่ได้นอกจาก
พี่แอนนากำลังจะบอกว่าณวันนี้คือเวทีมิสแกรนด์เขาเห็นค่าของพี่แอนนาถูกไหม
คือทุกเวทีก็เห็นค่านาค่ะแต่เพียงแค่มิสแกรนด์ให้เกียรติอนามาก มากกว่าที่อนนาเคยเจอมาทั้งหมด
แล้วพี่แอนนาคะแล้วถ้าวันหนึ่งมันมีการแบบผู้ใหญ่ทาง
ค่ะ
MUT อย่างเงี้ย
MUT จะบอกว่าอะไรรู้เปล่าขอบคุณพี่ปุ้ยมากๆเลยนะพี่ปุ้ยก็คือคนดีคนหนึ่งนะเป็นคนที่ให้เกียรติอนนาเป็นกรรมการด้วยนะแต่เพียงอย่างที่อนนาบอกว่าวันนี้เรามี way อีก way หนึ่งที่เราต้องไปเดินแบบอีกที่หนึ่งอ่ะที่มันแบบในอีกแบบในอีกสไตล์เราก็ลองทำดูมันก็ไม่ผิด
พี่แอนนาถามสักนิดนึงเพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็จะมีข่าวในเรื่องที่ว่าพี่ปุ้ยเนี่ยเขาเริ่มมาทำนางสาวไทยแล้วเขาก็ใช้รูปแบบเดียวกันกับทางเวที
ค่ะ
คู่แข่งเหมือนกันก็คือใช้77จังหวะ พี่แอนนาได้รับการติดต่อมาไหมถามจริงๆ
พี่ปุ้ยยังไม่ติดต่ออะไรมาเลยนะ แต่พี่ปุ้ยมักมีอะไรดีๆ มักจะบอกเสมอว่าแอนนาเดี๋ยวเรามาทำนี่กัน เดี๋ยวเรามาทำนู่นกัน กับพี่ปุ้ยไม่มีconflict อะไรกันเลย แล้วกับคุณแอน JKN แอนนาก็เคยเป็นนักข่าวในช่อง JKN ด้วย ดังนั้นก็คือไม่มีconflict อะไรกัน วันนี้ที่เลือกเวทีแกรนด์เพราะว่าเรารู้สึกว่าทำงานแล้วเราคลิก เราชอบ เรารู้สึกว่าเวทีนี้โอเคเลยอ่ะ แล้วเราก็ทำงานไปต่อไอ้พี่ๆนักข่าวหลายคนไป เคยไปไหนไหมล่ะที่แบบเขาส่งตั๋วมาให้แล้วส่งเครื่องบินมาให้แล้วไปอ่ะ มันก็มีน้อยนะที่เขาทำแบบเนี้ย
พี่แอนนามีเหตุผลอื่นที่มันมากกว่านี้ไหมคะ อย่างเช่นอย่างที่แบบว่าอาจจะด้วยของเรื่องธุรกิจ เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีว่าตัวผลิตภัณฑ์ก่อนหน้านี้พี่แอนนาก็คือใช้นางงามของมิสแกรนด์
ใช้
จริงๆแล้วพี่จะใช้นางงามหรือใช้ดาราคนไหนก็ได้ แต่พี่พูดตรงๆว่าพี่ถูกจริตกับนาง พี่ถูกจริตกับอิงฟ้าชาลอตล่าสุดอิงอาชาลอตมาไลฟ์พี่ก็ให้โทรศัพท์ iPhone ไปหนึ่งเครื่อง ไฮดี้มาไลฟ์พี่ก็ให้ flip ซัมซุงไปอีกหนึ่งเครื่อง เดี๋ยวจะอิงฟ้าจะให้อิงฟ้าอีกหนึ่งเครื่องด้วย เวลาเราชอบใครเรารักใครเราให้สุดใจเหมือนกัน ใจมาเราใจกลับ